สวัสดีครับ เช้านี้พ่อพงก็จะมาแต่งกิ่งมัลเบอรี่นะครับ นี่ครับคือกิ่งมัลเบอรี่ต้นมัลเบอรี่นะครับ ที่พ่อพงปลูกไว้ทำเป็นรั้วนะครับ อยู่ริมรั้วข้างบ้าน พ่อพงเนี่ยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็คือใบก็เริ่ม แก่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้ มันก็จะไม่ติดผลนะครับ มันจะไม่มีผลให้เรากินนะครับ เราจะต้องทำการริดใบแล้วก็แต่งกิ่งเพื่อจะให้มันเบอรี่เนี่ย ติดลูกติดผลนะครับ นี่ครับจะอยู่ริมรั้วของพ่อพงนะครับ เคยทำไปหลายรอบแล้วครับ อันนี้เป็นรอบสุดท้ายของปีนี้นะครับ ถ้าเราทำแล้วมันก็จะสุกช่วงปีใหม่พอดีนะครับ อันนี้ทำเมื่อวานตอนเย็นนะครับ ก็ทำไปได้สองช่องนะครับ เมื่อวานนี้ทำไม่เสร็จนะครับทำเฉพาะช่วงเย็นนะครับ เช้านี้นะครับ ตื่นมาก็จะมาลุยตรงนี้ต่อนะครับ เนี่ยเหลืออีกสองช่องเหมือนกันสามช่องครับ เหลือสามช่อง คราวนี้ถ้าทำไม่เสร็จก็ตอนเย็นเดี๋ยวก็จะมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะทำการริดใบนะครับ เพื่อว่าจะให้มันเบอรี่ตรงริมรั้วเนี่ยสุกทันปีใหม่พอดีนะครับ เผื่อญาติญาติเพื่อนๆหรือว่าใครๆมา ช่วงปีใหม่ก็จะได้มีมันเบอรี่ไว้ทานกันนะครับ แล้วก็เก็บเป็นของฝากนะครับ พ่อพงก็ได้ทำการแต่งกิ่งแล้วก็ริดใบของ หม่อนหรือว่ามันเบอรี่นะครับ ที่อยู่ริมรั้วของพ่อพงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับก็คือ หม่อนหรือว่ามันเบอรี่นะครับ ที่แต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะติดผลหลังจากที่หลังจากวันนี้นี่ไปนะครับ ก็จะสุกช่วงปีใหม่พอดีครับ ก็จะใช้เวลา ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับ ผลก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมีลูกมันเบอรี่กินนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ ช่วงปีใหม่ญาติมาลูกหลานมาก็จะได้มีลูกมันเบอรี่เก็บกินที่ริมรั้วนะครับ ข้างบ้านตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการแต่งกิ่งและริดใบรอบที่สามนะครับ ของปีนี้นะครับ เป็นรอบที่สามของปีนี้นะครับ คือหนึ่งหนึ่งปีเนี่ยเราจะแต่งกิ่งมันเบอรี่นะครับ ให้ติดผลได้สามรอบครับสี่เดือนทำครั้งหนึ่งนะครับ นี่แหละครับก็คือรั้วหม่อนหรือว่ารั้วมันเบอรี่ริมรั้วของ พ่อพงนะครับ รอติดตามอีกทีหนึ่งก็ช่วงผลมันเบอรี่สุกนะครับ ก็คือช่วงปีใหม่ครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ